อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เยอะๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Christmas Event World สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Pet Simulator X กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพาทุกคนมาดู Christmas Event ของแมปนี้นะครับ สิ่งที่เห็นนะครับ Event ครั้งนี้เพิ่มคูณสาม Gingerbread ด้วยครับ เมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วนะครับ ผมก็เล่นจนผมได้ประมาณนี้แล้วอะครับ สุดยอดไหมล่ะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูว่า Christmas Event มีอะไรบ้าง ตรง tier แรกนะครับ นี่คือ Jolly Egg ไข่นี้มันจะตัวหนึ่งราคาประมาณ สองหมื่น Gingerbread ส่วน Golden Jolly Egg จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น Gingerbread Gingerbread Egg ราคาจะประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ส่วน Golden ก็ไม่ต่างกันครับ ก็ราคาประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น Christmas Tree Eggs ไข่ตัวนี้ประมาณ
สี่แสน
แต่ราคาย่อมเยาวกว่าอันนี้ครับ ส่วน Golden Egg นี้ก็จะประมาณ สามจุดหก ล้าน ฝั่งนี้คือไข่ tier สุดท้ายครับ อาจจะตัดออกแค่สองตัวละครในนี้ครับ อันนี้ราคาแพงกว่า อันนี้ราคาย่อมเยาวกว่า บางคนมักจะสงสัยว่าจะมีวิธีหา Gingerbread เยอะขนาดนั้นได้ยังไง มีวิธีแน่นอนครับ ขั้นตอนแรกนี่คือหาตัวกล่องสมบัติที่มีประมาณหนึ่ง trillion ขึ้นก็ได้แล้วแต่ แต่เท่านี้ก็จะได้ Gingerbread มาเยอะแล้ว อันนี้หาวิธีง่ายที่สุดแล้วครับ ไหมครับ แต่อาจจะยากนิดนึงถ้ามีตัวกากหน่อยถ้าใช้เวลานาน มีคนบอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้อีกไปที่ Tech and Try ครับ คุณจะมา Farm ตรงนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่แค่ว่าต้องเสียเวลาหน่อย ก็ใครมีตัวโหดกว่าก็ปั่นสบายแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึง loot bag ของคริสต์มาสนะครับ loot bag คริสต์มาสมันจะประมาณว่าตัวลักษณะที่แบบเป็นถุงแบบนี้ เป็นสีขาว มันก็คือว่า Gingerbread แน่นอน ส่วนกล่องของขวัญสีเขียว นี่เลยสีที่พิเศษเยอะเลยก็คือ กล่องหนึ่งได้ได้ประมาณ ประมาณนี้เกือบสองล้าน หรือจะเป็น Giant Alien Chest ก็ได้นะครับ ก็เงินจะขึ้นโหดเยอะกว่าด้วยส่วนหนึ่ง เห็นไหมครับ จะขึ้นมาทีละหมื่นทีละหมื่นทีละหมื่น แต่ไม่รู้ว่าอาจจะช้าหน่อยนึงก็คือ ตัว loot bag นะครับ มันจะเสกออกมาไหมว่าอาจจะกระเด็นอยู่ในข้างในกล่อง หรืออาจข้างนอกกล่องก็เป็นได้ โอเคครับ งั้นลองไปสุ่มไข่กันดีกว่า ลืมบอกเลยครับ อันนี้อาจจะเป็น hoverboard skin Christmas แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่า แต่ผมไม่ไม่ได้ซื้อ hoverboard เพราะว่าราคา สองร้อยห้าสิบ ผมไม่อยากซื้อ เท่าไหร่ แต่ช่างมันเถอะ ยังไงก็ตามครับ มาเสกไข่กัน อ้าวลืม งั้นเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่ง ให้มัน Gingerbread เยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอน
A few minutes later.
ก็คงได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาเสกไข่กัน ว่าจะได้อะไรบ้าง เก็บรูทแบ็กก่อน โอเคครับ มาถึงแล้วครับ ก็เสกไข่กันเลย อย่าลืมใช้ Super Lucky กับ Ultra Lucky ด้วยนะครับ เผื่อจะช่วยให้มี Legendary เยอะ ไหนดูสิ โอ้ โอเค เอาไปเป็นทองพอดีเลย ไปกัน เอาละ ถึงเวลาทำทอง เฮ้ย เดี๋ยว ลืมไปเลยว่าเมื่อคืนทำเอลฟ์ไว้นี่อาร์มันเทอร์เอลฟ์ ยังดักอยู่ ได้แล้ว ไหนดูสิได้เท่าไหร่ โอ้ ก็ อืม ยี่สิบ ยี่สิบจุดเจ็ด billion โอ้โห โหดกว่ากริงเยอะเลย โอเค ควิดซะ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะบอกว่าไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ก็รอติดตามในอนาคตกันต่อไปนะครับ ว่า Christmas Event นี้จะยาวนานแค่ไหนกัน เจอกันใหม่ใน part สอง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เยอะๆ และกดติดตามเพื่อถึง หนึ่งพัน Subscriber นะครับ ถ้าอยากให้ผู้ชมมาดูเนี่ย ช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ ร้อยวิวก็ยิ่งดี พันวิวก็โคตรดีเลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ Happy Christmas Merry Christmas.